Hello welcome back to my video วันนี้ผมแล้วนะครับ แล้วก็เจอปาเดนไลนะครับ วันนี้เราจะมาจัดเซต perk จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสามารถใช้ perk ได้เฉพาะตอนที่เราเจ็บ สำหรับเซต perk ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ พวกนี้เลย ก็จะมีความกล้าหาญของชายชาตรี ความยืดหยุ่นตายยาก แล้วก็ ใจแกร่งโอเคก็จะไปรับชมคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามผลงานของผมนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้ได้รับข่าวสารแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ โอเค ขอให้สนุกกับ gameplay ของผมครับ Oh wow
อาชุกตาเชมพู
Holy mother god
แล้วเราของเพื่อนเพื่อน ได้
Let's go it's a fresh day again Let's go อะไรออนไม้ปลอมมาดิวิ่งมันมันจะทำอะไรเพื่อน เวน
จะทำอะไร
เฮ้ยข่าว
ไปสับ
จะ
เลยว่ะ
เครื่องก่อน
ทำอะไร
อย่างชอบเลยสเวดดี้ด่านนี้
โอ้ สว่างมาก
เฮ้ยรีบจัดเลย
ตอนกลางคืนนี่แบบ
อันนี้มันฉายไม่
เอา
สว่างสว่าง
เป็น อันนี้ฉายไม่เป็น
เอา ไอ้นี่มันฉายอยู่เหรอ
so sorry
ดูมันรู้ไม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 ้
บูม
ตูม
โอ้ โอ้โอ้
ทำแต่เมื่อกี้มันไม่
โอ้
โอ้
ติด
my god
โอ้ What are you doing?
มาแต่ทางนี้เองเหรอเนี่ย no ส่องไฟฉายไม่ได้หรอกค่ะ โอ้โหได้
จิ้วผมทำนั่นแหละ
น้องทำน้องโบใช้โบโลไทม์ไม่ได้นะเพราะว่าน้องอันนี้อยู่
ฉันรู้ว่านี่มันไม้ปลอม
น้องเข้าฝันอยู่
ได้
I got you
เย่
I got you
เย่
ไล่แล้วไล่แล้ว
Oh no อย่าลากมัน
เฮ้ย เฮ้ย
ส่องไฟฉายได้ไหม
ได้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 
โอ้ no no โหไม่ทัน
ไม่ได้ทีแล้วอ่ะ
ไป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  run away
ไม่นะ
Bullet time
อืม
อ่าชิต
อ้าวตายแล้วเหรอ
มันโดดมันโดดข้ามหน้าต่างอ่ะโดดแล้วเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันควรเดินไปที่อื่นเว้ย
ของ <gasps> เอาไปใส่เลยจุกไป
ดูครับแรงแรงไม่ลง
ดู อ๋อ
อยู่ตรงไหน
อีไตเดสนี้ Toxic No
จะคอยส่องไฟฉาย
Oh no I'm so I'm so dead dead โอ้ยไม้ปลอมว่ะ
โบรุชามโบรุชาม
โอ้โหมันอยู่กับเรา มันอยู่กับเรา มันอยู่กับเรา
เสียงกระจุกเสียงกระจุกกระจุกกระจุก ถือเพื่อนฮิว ฮิวฮิว เดวิด เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง
เฮ้ยเข้าตู้เลย เออ อุ้มได้ก็มา เอาเลยเพื่อน เอาเลย แล้วนายจะแล้วนายจะลงทางไหนเพื่อนเอาเลยนายจะลงทางไหนเอ่ย
ไหนอะ เอาด้านบน จริง ไหนอะอยู่ไหน
<laughs> ไป ไปไป
run run run
ไม่มีทางทางทัน <laughs> โอ้
เชื่อ แลกแลกชีวิต แลกชีวิตกัน เข้าที่เดิมก็ได้นะ แต่มันอาจจะพัง
ของหมด ของหมด เข้าตู้ <laughs> เฮ้ยเพื่อนอย่ากดชิป
ไม่มีแทงหลังซะด้วย ไปเลย
เร็วๆจะบล็อกให้เร็วๆบล็อกบล็อกบล็อกโอเคแมทเดอร์แมนใช้ได้ละ ด่านนี้มัน โอ พี จริง ไป
เอาชื่อสีชมพูมาในด่านมืดมืด
ใช่เอา
Macmillan Estate Let's go
หรือเปล่า
เปิดกล่องแป๊บ
เราก็
<laughs> กำลังปั่นอยู่เนี่ย
อุ้ยไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า
เออที่
<gasps>
เปิดตู้
อย่านะลีน อย่านะ
เราทำความเจ็บปวด Help me
แท็ก เย้ได้สแต็กด้วย
โดไม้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 
เกมเร็วแน่เลย
ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยได้อยู่กระเด็นเลยกระเด็นเลยกระเด็นเลย
อ่าทัน
จบละ
บล็อกให้ เดี๋ยวบล็อกให้อัตโนมัติ
เออ
healing dot cxc เร็วๆเลย
ทันไม่ทันไม่ต้องอุ้มค่าดิคิน
โอ
Oh my god
้
โมลิ
dude
มันเฟดมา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 
วิ่ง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 
เฮ้ยมันตีวืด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  เอเตะโดนโมลิ <laughs>
ว่าลุกขึ้นมาแบบไร้สาเหตุ
อืม
แรงรถ เนียนเหรอ อ่ะเนียน
อุ้ย
go go go
nine percent
มาเลยฮะ
โอ้โห ไม่ได้ปั่นเลยอ่ะจึงน่าเศร้า That's so sad พี่ไม่ได้ใส่หูฟังปะเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ว้าว
ปั่นไฟ
เขียวมาวะโด
เป็นไปได้ ทำบังคงเนื้อ
จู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 รีบ
ไม่นะ
ครับก่อนรีบ เจ็ดสอง yes
โอ้ไมเดอร์แมนใช้ ใช้ไปแล้วอ่ะ That's so sad.
มีการบล็อก อ่า ยังมีเดทหา หลุมหา ก็เอามาเปิดเลยเปิดเลย
Oh my god.
แล้วก็เปิดใกล้กันนะ เอ้ามันมันให้เร็ว yeah
โดนมาเจอคนจะดีเลย
สบายใจแล้วมั้ง Alright, we are in the big back water. Ugh, oh my god, let's go.
ตายแน่เลย ตายแบบรวดเร็ว ตีโมก่อ ไม่ต้องไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยลุง จะมาแขวนแถวนี้ไม่ได้นะ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะมาได้นะ
Oh my god.
เนียน แล้วฮิวเลยไหม
อยู่เลย
ซ่อนกับซ่อนกับยาเนี่ยมันก็เนียนกันนะเนี่ย กุญแจแดงไหม
เอ่อเห็นอะไรไหมไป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 
โอ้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 กดผิด sorry
พาไม้ไปเลย <laughs> อ้าวโดนจนได้
เราต้องการที่จะหิว Oh my god heal me heal me please
โอ้โห my dead heart ให้มันได้อย่างนี้หน่อยไอ้วีน
okay <laughs>
เมายาที่ไหนมาปะเนี่ย Run away เว้ยมาทางนี้ อ๋อกาชิ โอเค That's so sad.
จะได้ใช้กุญแจแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเห็น เห็นเจ๊กำลังเดินตามอยู่
ปั่นอยู่ข้างๆบ้านเล็ก
อ๋อ fuck dude
อยู่ตรงไหนบอกด้วยมีกุญแจอยู่ในห้องวีด้วยนะ
อุ้ย เฮ้ยเจอท่อแล้ว
ท่อท่ออยู่ตรงนั้นเหรอ โอเค
ท่ออยู่ตรงบ้านที่มีสองชั้นแล้วก็อยู่ใต้ดินโอเคมีแผนละเอ้าน้องแตกแล้วเหรอ
ใช่ ท่อก็เปิดแล้วนี่
<laughs> What am I doing? Alright, back to the estate. Shelter wood. Oh, it's a Billy.
รอขอให้ Entity
น้อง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 
It's a Billy Winsky.
อืม
มีใคร
อืม
ไปไหนน่ะ
ถามเฉยๆมันเบดีหรือ เปล่า
Oh no. Oh,
ไปไหนนั่นน่ะ
let's go.
ปั่นไฟแล้ว
น้องไปเห็นน้องกันน่ะใช่น้องวะน่ะไม่น่าใช่
อ๋อ ใกล้จะเสร็จแล้วนี่โอเคอ่ะ
โอเคน้อง
อ่ะไหนอ่ะ
บับ
เออไม่มองไม่เห็นเลยความมืด
อืมเห็นฮิวเบอรี่มันกำลังไปตรงที่จุดไฟเมื่อกี้
เปิดกล่องอีกแค่กล่องเดียวจะครบแล้วภารกิจเสร็จเสร็จอ่ะ
อ้าว The fuck ออกเลย
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด subscribe ด้วยเพื่อติดตามผลงานของผมครับ โอเคผมว่าผมจะได้เจอคุณอีก part หน้าครับ แล้วเจอกัน bye